ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเจอกับช่อง Lyn dot i สามสิบเก้า ค่ะ หรือว่าเจอกับ Toyota Pretty Lyn ค่ะ หรือว่าเจอกับน้องลินคนดีคนใหม่ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนก็มากับสภาพเรียกว่าหน้าเต็มมากค่ะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากอีเวนต์นะคะ ดูสิ นี่เป็นไง เต็มของแท้นะคะ ก็คือลินก็เลยนะคะ อยากจะมาเขาเรียกว่าอะไรอะบอก step นะคะ การดูแลผิวหน้านะคะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นสกินแคร์ขอมาในโหมดแบบว่า clean หน้าค่ะว่า clean ยังไงหน้าลินถึงไม่มีสิว ทั้งที่ลินเนี่ยอยู่กับการแต่งหน้า makeup ทุกวันนะทุกคนก็เลยอยากมาเขาเรียกว่ายังไงอะบอกเคล็ดลับบอกต่อบอกสิ่งที่ใช้ว่าใช้อะไรดีใช้อะไรแล้วเด็ด ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
나 아실 것 같아서 내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서
นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่ลินนะคะได้เริ่มเก็บผมนะคะ ก็มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ คือถอดชิ้นส่วนนะคะ หรือว่าอะไหล่ของเรานั่นเองค่ะ ก็ถอดคอนแทคไปแล้วนะคะ แล้วก็ถอดต่างหู และไปกันที่ขนตาค่ะทุกคน และนี่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ลินจะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น Maybelline นะคะ เป็น oil นะคะ เอ่อ remover นะคะ ทาลงไปที่ตาค่ะทุกคน แล้วก็แปะทิ้งไว้นะคะ สักครู่หนึ่งแล้วก็เริ่ม clean ได้เลยค่ะ อันดับแรกเนี่ยลินจะ clean ที่ตาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่ลินว่ามันแน่นที่สุดนะคะทุกคน และนี่ค่ะก็ทาไปเรื่อยๆค่ะทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็เช็ดแล้วก็ตามมาที่คิ้ว แล้วก็อาจจะมีส่วนที่เหลือค่ะ ลินอาจจะเอามาทาเช็ดตรงเขาเรียกว่ายังไงนะ ตรงหน้าแก้มบ้างเล็กน้อยค่ะ และตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Bioderma นะคะ เป็น cleansing water นะคะ หรือว่า micellar water นะคะ ก็ลินก็จะเอามาใช้ตรงงานของผิวค่ะทุกคน ก็เช็ดไปเมื่อลินรู้สึกว่า โอเค สะอาด คือจริงๆเนี่ย นอกคลิปเนี่ยพูดเลยค่ะว่าลินเช็ดหลายรอบมากนะคะทุกคน เพราะว่าลินจะแบบว่า คือเช็ดจนกว่าสำลีจะขาวอะทุกคน ระดับหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็มาที่นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น oil cleansing ค่ะ ก็จะใช้ แล้วก็นวดลงไปที่หน้าค่ะ ลินจะนวดนวด แต่ทุกคนอันเนี้ยอย่านวดมากจนเกินไปนะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าตัว oil cleansing เนี่ย เดี๋ยวมันจะฝังเข้าไปในผิวเราซะงั้นค่ะ และอันดับต่อมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลินก็จะล้างหน้าค่ะทุกคนด้วยโฟมล้างหน้านะคะ อ่า เพื่อเอาเป็นการเอาออยล์ออก คือ พยายเนี้ยพยายามนวดๆมันออกหน่อยเพราะว่าลินกลัวว่าโฟมมันจะติดนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะทุกคนลินจะไม่ใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้านะคะ คือยอมเลยค่ะว่าช็อตนี้อาจจะทำร้ายโลกหน่อย แต่ก็ เอานะเพื่อความสะอาดค่ะ และปิดจบค่ะทุกคนคือลินเนี่ยจะแปรงฟันทุกคนลินไม่รู้เป็นอะไรแต่ลินต้องแปรงฟันค่ะ ถ้าลินคลีนหน้าเสร็จลินต้องแปรงฟันเพราะลินจะรู้สึกว่าโอเควันนี้สะอาดแบบของแท้เราได้คลีนหน้าเราได้ทำความสะอาดแบบจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็จะทำให้ลินรู้สึก fresh ขึ้นด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะเป็นไงกันบ้างคะหน้าใสไหมทุกคน นี่สะอาดเกลี้ยง เอี่ยมอ่องนะคะ <laughs> ค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะกับวิธีการคลีนหน้าของลินนะคะ ก็พูดเลยว่าขั้นตอนของลินก็มีประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอาจจะอันเนี้ยมันอาจจะดูไม่นานแต่แต่ละขั้นตอนเนี่ยคือลินก็ตัดเอาเนาะแต่ว่าแต่ละขั้นตอนจริงๆอ่ะ ก็แอบให้เวลากับมันหน่อย เพราะว่าทุกคนถ้าไม่อยากเกิดสิวอะลินพูดจริงๆนะว่าให้ล้างหน้าให้สะอาด เพราะว่าการล้างหน้าให้สะอาดอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ สิวอะมันไม่ได้เกิดเพราะว่าเราแต่งหน้านะทุกคน แต่มันเกิดเพราะว่าเราล้างสิ่งสกปรกออกไปไม่หมดนะคะทำให้เมคอัพอะมันอุดตันเลยกลายเป็นสิว แต่ถ้าเราคลีนมันออกหมดเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงลินก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรใส่ใจในเรื่องนี้กันนะคะ หากใครเนี่ยคิดเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะลินก็ขอตัวก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด subscribe ให้ลินนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะ บ๊ายบาย
있는 내 모습은 진짜가.